โรงเรียนนายสิบทหารบกถือกำเนิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การฝึกตามหลักสูตรทหารใหม่ หก สัปดาห์ ประกอบด้วย การฝึกบุคคลท่าเบื้องต้น การฝึกการใช้ดาบปลายปืน การฝึกการใช้ลูกระเบิดขว้าง การฝึกบุคคลทำการรบการฝึกใช้อาวุธประจำกาย การฝึกเฉพาะหน้าที่ให้กับทหารกองประจำการ ดำเนินการฝึกหลังจากจบการฝึกทหารใหม่เป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์ โดยทำการแบ่งกลุ่มฝึกเฉพาะหน้าที่ตามตำแหน่ง หรือความชำนาญการทางทหาร เช่น การใช้อาวุธประจำกาย ปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก เอ สอง เพื่อให้เกิดความชำนาญ โดยเน้นทักษะทางยุทธวิธีให้ต่อเนื่องจากการฝึกทหารใหม่ สิทธิที่ทหารกองประจำการจะได้รับ หนึ่ง เงินเดือน ทหารกองประจำการในปีที่หนึ่งจะได้รับเงินเดือน สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท และปีที่สองจะได้รับ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เมื่อรวมกับเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวจะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาท สอง เบี้ยเลี้ยง กรณีปฏิบัติหน้าที่ณที่ตั้งปกติจะได้รับวันละ เก้าสิบหก บาท สาม การรักษาพยาบาล จะได้รับสิทธิ์รักษาพยาบาลตั้งแต่วันแรกของการเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สี่ การเลี้ยงดู หน่วยจะดำเนินการจัดหาอาหารวันละสามมื้อ โดยหักจากเงินเบี้ยเลี้ยงจำนวน เจ็ดสิบ บาทต่อวัน ห้า การสมัครรับราชการทหารกองประจำการต่อสามารถเข้ารับราชการต่อได้จนมีอายุ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ โดยจะต้องแจ้งความประสงค์กับหน่วยต้นสังกัด หก ขอลาศึกษาต่อ สามารถขอผ่อนผันศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษา แล้วจึงเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการต่อไป เจ็ด เครื่องแต่งกาย เครื่องนอน เครื่องสนาม และของใช้ส่วนตัว ทหารกองประจำการจะได้รับตามอัตราการจ่ายทุกคน การส่งเสริมการเรียน หน่วยได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การศึกษาเพื่อส่งเสริมให้ทหารกองประจำการได้ศึกษานอกระบบและเพิ่มวุฒิการศึกษาอีกหนึ่งระดับตามโครงการขยายโอกาสทางการศึกษา ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอหัวหิน ซึ่งภายหลังจากจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทหารใหม่จะสามารถสมัครสอบเข้ารับการศึกษาเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องรอปลดประจำการ การฝึกวิชาชีพระยะสั้นให้กับทหารกองประจำการ ดำเนินการฝึกอาชีพตามความถนัดและสนใจให้กับทหารกองประจำการ ในห้วงการเป็นทหารใหม่เพื่อให้มีความชำนาญและมั่นใจในการนำไปประกอบอาชีพหลังจากปลดประจำการ โดยขอรับการสนับสนุนวิทยากรจากวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลมาดำเนินการฝึกสอนจากที่กล่าวมาแล้วเห็นได้ว่าการเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการนั้นจะได้รับสิทธิ์ต่างๆจากการรับใช้ชาติซึ่งหากทหารกองประจำการสมัครเข้ารับราชการต่อก็จะทำให้เกิดความมั่นคงต่อการดำรงชีพทั้งในปัจจุบันและอนาคตทั้งนี้สิทธิ์ต่างๆมิได้เกิดแต่ตนเองเท่านั้นแต่จะรวมถึงสิทธิ์ที่มีให้กับบิดา มารดา ภรรยาและบุตรอีกด้วย ซึ่งเป็นไปตามนโยบายกองทัพบกที่ว่าการเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนนายสิบทหารบก